สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี นะครับ กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้เจอเจอกัน หลายวันเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ซีซั่นใหม่นะครับ เป็นรูปแบบ อาจจะไม่ได้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นการ Trader Following นะครับ เทรดตามแนวโน้มนะ เราจะเทรดไปด้วยกันแบบนี้นะครับ เป็นคำใหญ่ๆ คือช่วงประมาณ สิบ สิบ วัน สิบ กว่าวันที่ผ่านมานะครับ ผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมเองไม่ได้มีรายได้จากการเทรดคริปโตเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วง ที่เพิ่งจะปลดล็อกโควิดใหม่ๆเนาะ งานอื่นนะครับเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมเดินสายต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็พอกลับมาในพื้นที่ก็ติดงานในพื้นที่ต่ออีก แล้วก็ไปต่างจังหวัดอีกรอบนึง แล้วก็กลับมาในพื้นที่เนี่ยครับ เพิ่งจะได้มีเวลาหลังจากที่ได้พักผ่อนไปแล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ เก้า นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ฤกษ์ดีแล้วกันเนาะ ที่จะได้ เริ่มต้นนะครับในการเปิดรูปแบบการเทรดรูปแบบใหม่ แต่จริงๆแล้ว indicator เป็นแบบเดิมนะ รูปแบบต่างๆ เทคนิคต่างๆ ผมยังคงใช้แบบเดิมอยู่ เนื่องจากว่าผมยังหาวิธีการที่มันจะเทรดง่ายกว่านี้ยังไม่เจอนะครับ แต่ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับ ก็คือสภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เราไม่ควรที่จะไป day trade นะครับ การเทรดเนี่ยมีมีหลายประเภทเลยนะครับ มีหลายประเภทมากเลย ฉะนั้นเอ่อเราควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นนักเทรด ประเภทไหนนะครับ การเทรด หก รูปแบบเลยเนี่ย day trade ก็คือจบภายในวันเดียวนะ ซื้อเข้าซื้อขายซื้อเข้าซื้อขายพอเราจะปิดพอร์ตนอนแล้วก็ปิดออเดอร์ทั้งหมดถือแต่เงินสดหรือเงิน ยู เอส ดอลลาร์เอาไว้นะครับ แบบที่สองนี่ก็คือ Trend Following นะครับ หรือว่าการเทรดตามแนวโน้มกินเป็นคำใหญ่ๆ อาจจะซื้อวันนี้ถ้าแนวโน้มยังดีอีก สาม ปีข้างหน้าก็ยังคงถืออยู่อะไรพวกนี้ อันนี้คือพวกนักเล่นหุ้นเขาก็จะเล่นแบบนี้กันนะครับ และจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นหุ้นแบบนี้จะได้ตังค์ เอ่อ ไอ้ที่เทรดรายวันเนี่ยไม่เคยได้ตังค์นะครับ เพราะว่ามันสะท้อนนะครับ การที่เทรดรายวัน เอ่อ คนที่ทำงานรายวันใน ในโลกชีวิตประจำวันของเราคือคนที่ รายได้น้อยถูกต้องไหมครับ อ่า ฉะนั้นถ้าเกิดเราเทรดรายวันเราก็ไม่ต่างเลยจากกรรมกรที่นั่งอยู่หน้าคอมอ่ะ เออ ฉะนั้นการเล่นตามแนวโน้มเล่นตามเทรนด์เนี่ย เช่นนักลงทุนหรือว่านักธุรกิจเขามองว่าเฮ้ยที่ดินตรงนี้มีแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้นนะ เขาซื้อเก็งกำไรไว้วันนี้ พอวันข้างหน้าสูงจนพอใจบางทีอาจจะสูงได้ถึง ยี่สิบ ล้าน เขาขายแค่ สิบห้า ล้านก่อนก็ ก็ถือว่ากำไรแล้วนะลดความเสี่ยงออกไป ลักษณะนี้ครับ ไอ้วิธีการเทรดอย่างเงี้ยผมได้ทำ research มาแล้วนะครับ ไปศึกษามาแล้วว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการเล่นหุ้นเนี่ย เขาเทรดในลักษณะไหนเขาถึงได้กำไรถึงมีเงินนะครับ แล้วก็เป็นการ save ต้นทุนด้วย เนื่องจากว่าช่วงที่ บิตคอยลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับ ตั้งแต่ราคา หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยลงมาเหลือ สองหมื่น เนี่ยครับ ผมไปดูในตลาดไม่มีใครได้กำไรเลยสักคนหนึ่งทุกคนขาดทุนหมดนะไม่มีใครขายได้ทัน ไม่มีขายได้ในจังหวะที่ยกขึ้น บางคนเล่นสั้นก็ได้นะครับ แต่พอโดนทุบไม้ใหญ่ก็เสียอีกอยู่ดี แม้กระทั่งตัวผมเองก็ตัวเลขกำไรไม่ได้ขึ้นหลังจากที่ทำบัญชีไปแล้วนะครับทำบัญชีตัวเลขไปก็ก็ติดลบนะครับ ก็ติดลบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ส่วนที่ติดลบมันคือกำไรจากปีที่แล้วนะ อันนี้บอกก่อน แต่ทางนี้ทางนั้นยังไงซะเราก็ต้องไปถึงเป้าหมายนะครับ ผมวางเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน หนึ่ง ปีนะครับ อันนั้นคือแบบสูงสุดนะ ถ้าแบบน้อยๆก็สัก สามร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเอ่อเงินทุนก้อนใหญ่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างกำไรได้มาก เกินไปนะครับ มันจะได้ไม่เสี่ยง ทีนี้ สำหรับการเทรดในแบบที่สองเนี่ยที่ผมว่า Trend Following เนี่ยนะครับ ก็คือเทรดตามแนวโน้มเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องวิเคราะห์กราฟทุกวันนะครับ เราดู time frame day เป็นหลัก แล้วก็มาดูสัญญาณของการเข้าซื้อใน time frame เอ่อดู time frame week เป็นหลัก แล้วก็มา confirm สัญญาณที่ time frame day แล้วเข้าซื้อได้เลย ทิ้งไป หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ แล้วเราค่อยเข้ามาเทรดต่อ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเอ่อเวลาที่ผมจะเข้าซื้อเนี่ยผมจะวิเคราะห์เยอะหน่อย นะครับ ก็จะมีวิเคราะห์เยอะหน่อย แต่พอซื้อแล้วครับ เราแค่เฝ้าดูใช่ไหมครับ ก็ดู ห้า นาที สิบ นาทีต่อวันพอแล้วครับ นะ ดู ห้า นาที สิบ นาทีต่อวัน ถ้าแนวโน้มยังไปทางทิศทางที่เราวิเคราะห์ไว้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องขาย ถ้าแนวโน้มเริ่มไม่ดี มาจับตามองพรุ่งนี้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ายังลงต่อไหม ถ้าลงต่ออีกวันหนึ่ง confirm ครับ สามแท่งจบ นับ สาม ไปเลยครับ สามแท่งใน time frame day ก็คือ สาม วันนะครับ พอเปลี่ยนแนวโน้มใน สาม วันอ่ะเอาเลย หรือเปลี่ยนแนวโน้มในครั้งแรกทะลุแนวต้าน แนวรับ indicator อะไรก็ตามแต่ ตามทฤษฎีที่เรามีที่เราเรียนรู้ อันนี้โอเคเลย นะครับ โอเคเลย ต่อไปครับ รูปแบบการเทรดที่สามเนี่ยนะครับของเทรดเดอร์เนี่ยก็คือโมเมนตัมนะครับ trading นะครับ คือเทรดตามโมเมนตัมเล่นตามรอบอะครับ เล่นตามรอบ อย่างถ้า time frame day เนี่ยเขาก็คือคล้ายๆกับตัวเทรดตามแนวโน้มเมื่อกี้ครับเนี่ยรอบขาลง อันนี้รอบขาขึ้นเล็กๆนะครับ นี่รอบขาลง นี่รอบขาขึ้นเห็นไหมครับ แต่พวกคนที่เทรดตามโมเมนตัมเนี่ยเขาจะลงไปเล่นที่ สี่ ชั่วโมงซะส่วนใหญ่ เพราะมันเร็วกว่า เห็นไหมครับ นี่รอบขาลง นะครับ แล้วก็นี้รอบขาขึ้นละ เนี่ยถ้าคนที่เทรดตามเอ่อโมเมนตัมเนี่ยจะเริ่มเข้าแล้วครับออเดอร์ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปลุ้นนะ แต่ว่ากำไรจะน้อยความเสี่ยงจะสูง เนื่องจากว่าโมเมนตัมเนี่ยมันมีหลายโมเมนตัมมากเลย จะเป็น สิบห้า นาที สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน หรือว่า time frame week ก็เรียกโมเมนตัมได้หมดเลย แล้วแต่ว่าเขาจะเลือก time frame ไหนนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น time frame day นะครับโมเมนตัม time frame day ก็ไม่ต่างอะไรจาก Trend Following ที่ผมได้อธิบายหรือว่าที่ผมได้มาไลฟ์ในวันนี้นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเนาะ ต่อไปก็ Swing Trading นะครับ ก็คือย่อแล้วซื้อย่อแล้วซื้อ อันเนี้ยอันตรายบอกเลยนะครับ นี่นี่นี่พอจังหวะตึ้งปุ๊บก็ซื้อแล้วก็ดีดขึ้นไป หรือจังหวะที่แบบอ่ายกขึ้นหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อแล้วก็ซื้ออย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่าการย่อครั้งนั้นเป็นการย่อเพื่อขึ้น หรือว่าการย่อเพื่อลงต่อ จนกว่ามันจะเกิด pattern ที่ถูกต้องครับ ที่ผมขีดให้ง่ายๆตลอดเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามเห็นไหมครับ เป็นเหมือนแบบสายฟ้าอย่างเงี้ยครับ นี่นี่คือโมเมนต์เอ่อการย่อนะครับเพื่อขึ้นแต่อีกแบบนึงครับก็คือปึ้งปุ๊บแล้วก็ลง นี่คือการย่อเพื่อลง เราต้องรอให้มันครบรูปแบบตรงนี้ก่อนน่ะเราถึงจะรู้ซึ่งแบบนี้เล่นยากนะครับ บอกเลยเล่นยากต้องตีกราฟ ตีเส้น trend line เป็น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือประสบการณ์สูงมากๆนะครับ ประสบการณ์สูงมากๆ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่นะ ก็มีมีการเทรดอีกเยอะเลยนะครับเอ่อ reverse trading ก็มีครับ การหาจุดกลับตัวนะครับ อาจจะดูแบบจุดต่ำสุดแล้วนะ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับตัวแล้วนะซื้อขึ้นไป หรือบางคนก็เรียกว่า bottom ก็ได้นะครับ bottom ก็ได้นะ นี่แหละก็คือรูปแบบการเทรดนะครับ ที่ผมไปทำ research แล้วก็ศึกษามาว่า เอ๊ะ แบบไหนจะเหมาะกับตัวผม ผมไม่รู้หรอกว่าเทรดเดอร์ในโลกนี้มีกี่คน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ สไตล์ผมผมคิดละตัดสินใจละด้วยภาวะเวลาที่เรามีเท่านี้นะครับ ด้วยประสบการณ์ที่เรามีเท่านี้ แล้วก็ด้วยเงินทุนที่เรามีเท่านี้นะครับ ใครที่มีเงินทุนระหว่าง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ย หรือว่าไม่เกิน สามแสน นะครับ แล้วก็ไม่อยากใช้เวลาหน้าคอมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วันหนึ่ง สิบห้านาที ยี่สิบ นาที อาทิตย์หนึ่งดูสักครั้งหนึ่งยังได้เลยครับ ในบางครั้งนะ ดูนี่คือวิเคราะห์แบบสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่เราต้องดูทุกวันวันละ ห้าสิบ นาที ห้า นาที สิบ นาที ห้า นาที สิบ นาที ก็จะเป็นสไตล์การเทรดในไลฟ์นี้ครับ ก็คือ Trend Following นะครับ โอเค มาดูกัน ทีนี้ถ้ามาดูตามเทรนด์นะครับ หรือแนวโน้มนะครับ ผมใช้คำว่าแนวโน้มแล้วกันน้องง่ายๆดีนะครับ เราดูตามแนวโน้มณตอนนี้นะครับ แนวโน้มยังคงเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นะครับ แนวโน้มนะ อันเนี้ยยังไม่เรียกว่าแนวโน้ม เราเอ้ย มันกำลังจะขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ แอทที นะครับ เทรดเดอร์ที ยังมันขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ ยังนะครับ ยังนะ จนกว่าจะเกิดแนวโน้มใหม่ แนวโน้มในณที่นี้ก็คือสีของริบบิ้นที่เปลี่ยนไปครับ นั่นคือแนวโน้ม แล้วอย่างน้อยที่สุดเราโดนหลอกก็โดนหลอกไม่บ่อย ไม่บ่อยครั้งนัก ถ้าเราไปเล่นตามสีน้ำเงินเนี่ยไม่เอานะครับ เล่นตามสีเขียวเนี่ยเล่นตามแนวโน้มง่ายๆนะครับ และมา confirm ด้วย อาร์ เอส ไอ อีกรอบหนึ่งว่าสามารถยกขึ้นได้จริงไหมนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ไอ เอส ไอ เป็นแค่ตัวหลอกในหลาย ๆ ครั้งเท่านั้นเองนะ ผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกัน อ่า ใช้ตัวนี้พอนะครับ แมค ดี คัสซอมนะครับ แล้วก็จะไปเปิดอีกตัวหนึ่ง เอ่อ ตัวไหนดีนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวที่จะบอกให้เรารู้ถึง volume ใหญ่ ๆ เข้ามาได้นะครับ อืม เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกให้เราเห็น volume นะครับ แต่จริงๆพอราคาขึ้นเราก็รู้อยู่แล้วว่า volume มา เนี่ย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 ช่วงอย่างนี้ครับ ก็คือน่าซื้อนะครับ เนี่ยยกขึ้นเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับ ยกขึ้นอันนี้ย่อแล้วก็ขึ้นต่อ แต่ว่าพวกนี้มัน มันจะต้องดูจาก time frame ย่อยขึ้นมานะครับ แล้วเป็น time frame ใหญ่ โอเค เป็นว่าผมดูแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้แนวโน้มก็คือเรียบเลยนะครับ เรียบเลย ลักษณะที่ไม่มีแท่งสีแดงขึ้นมาให้เราดูสีเขียว นะครับ เมื่อไหร่ที่สีเขียวเริ่มสูงขึ้นนั่นแหละครับ volume เริ่มเข้ามา เห็นไหม ถ้าสีเขียวต่ำลงมาอย่างนี้นะครับ อย่าพึ่งก่อน นะ อย่าพึ่งก่อน รอก่อนนะครับ รอก่อนนะ นี่ตอนนี้ก็คือไม่มีแนวโน้มขาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มขาลงก็ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะอะไรครับ ลงมาเยอะแล้ว เข้าไปเล่นตรงนี้ยังไงก็เสี่ยง ต่อให้ยังลงได้ถึง หมื่นสองพัน ก็ไม่ควรไปเล่นนะครับ ฉะนั้นเมื่อเช้านี้ผมได้พิมพ์เข้าไปในไลน์นะครับของเพจนะ ก็บอกว่าถ้ารู้ สองหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน นะครับ ถ้ารู้ สองหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับ นั่นก็คือรูปแบบการ การดูแนวโน้มนะครับ ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ย ผมจะไลฟ์แค่สั้นๆนะครับ ในทุกๆวันผมคงจะไลฟ์แค่สิบนาที นะครับ แล้วจะมาไลฟ์ให้ทุกวันทุกวันเพื่อดูแนวโน้มนะครับของ Bitcoin นะครับ หรือว่าเหรียญที่กำลังเป็นที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอยากให้วิเคราะห์เหรียญไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้าทิ้งไว้ แล้วผมจะมาจัดการให้ในวันต่อไป เพราะว่าผมจำเป็นต้องทำการบ้านก่อน โอเคไหม ผมจำเป็นต้องทำการบ้านก่อน ถ้าถามเข้ามาปุ๊บแล้วตอบเลย ผมว่ามัน มันเป็นการตอบชุยๆมากกว่าเนาะ ผมมองอย่างนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ Ethereum เนี่ยผมไปเช็คข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ เอ่อวาฬเนี่ยช้อนซื้อมากที่สุดมากกว่า Bitcoin ซะอีกในตอนนี้นะครับ และดัชนีความกลัวก็ไม่มีแล้วนะครับ มา ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบสาม แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าตอนนี้วาฬกำลังรุมกันซื้อเลยล่ะนะครับกำลังรุมกันซื้อเลยนะ ปริมาณการซื้อนะครับสูงเอ่อถึง เก้าสิบ ล้านนะครับ ขายก็ยังมากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ ยังมากกว่าอยู่นิดหน่อย ผู้ซื้อสิบผู้ผู้ผู้ขายแปดนะครับ เมื่อเทียบจำนวนวาฬนะครับ ก็ถือว่าซื้อมากกว่านะครับ ซื้อมากกว่า ก็ถือว่าเหรียญเนี้ย Ethereum นะครับ เป็นเหรียญที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองนะครับ จับตามองโดยเฉพาะวาฬ whale ทั้งหลายนะครับ ที่เขาถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวนมากๆนะครับจำนวนมากๆ แล้วก็เขามีตัวเลขช้อนไว้แปด ร้อยแปดสิบอ่าซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับ ก็คือเขาช้อนช้อนไปแล้วนั่นเองนะ ช่วงที่มันลงมา แปดร้อยแปดสิบสอง ตรงนี้เขามองว่าเป็นจุดต่ำสุดนะครับ เป็นจุดต่ำสุดก็ น่าจะใช่นะ ดูสีดูสีเขียวสิครับ ลงมาต่ำมากเกือบสุดเลยครับ เนี่ยเราดู volume ตรงนี้ได้ครับ นี่คือสีเขียวคือการขายใช่ไหม คือถ้าสีเขียวขึ้นมากๆแสดงเฮ้ยรีบซื้อเถอะอ่ามันเขียวแล้วมันควรซื้อแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะแล้วก็ยกขึ้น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 ตาม volume ก็โอเคนะนะฮะตามกราฟก็ถูกต้องนะครับ ไม่มีการเกิด divergence ก็คือการสวนทางกันหรือแตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ เช่นกราฟขึ้นเอ่อเอ่อ indicator ตัวนี้บอกลงอย่างเงี้ยสวนกันเป็น divergence เงี้ยไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่า Ethereum เนี่ย ตอนนี้สำหรับคนที่เล่นแบบจุดกลับตัวนะครับ เล่นแบบจุดกลับตัว ก็คือเอ่อเล่นแบบ reverse trading เนี่ยนะครับเขาได้เก็บออเดอร์เข้าไปแล้วครับ สไตล์ของเขา อันนี้คุณต้องไปดูนะ รูปแบบการเทรดมี หก กลยุทธ์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะเอ่อแคป เอ่ออธิบายสั้นๆให้นะครับ แล้วก็คุณต้องดู บางคนไม่รู้ครับว่าเฮ้ยฉันเทรดแบบไหน ฉันเทรด day trade หรือเปล่า หรือว่าฉันแบบ swing trade หรือเปล่า สุดท้ายปนกันมั่วหมดแล้วคุณจะพัง เนี่ยบางคนโอ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้ซื้อตรงนี้ ผมอะไม่เสียดายเลยเพราะผมไม่ใช่เอ่อเป็นสายเล่นจุดกลับตัวแบบนี้ ไม่ได้สาย reverse trading แบบนี้นะครับ ผมสาย Trend Following ก็คือเทรดตามแนวโน้มเท่านั้นนะครับ เมื่อแนวโน้มชัดเจนผมเข้าซื้อ เมื่อแนวโน้มเปลี่ยนไปผมยอมคัดขายขาดทุน แต่ถ้าเทรดตามแนวโน้มเนี่ยมันไม่หลอกเราครับ แนวโน้มคืออะไรครับ สิบ แท่ง ยี่สิบ แท่ง สามสิบ แท่งรวมกันเป็นแนวโน้ม ฉะนั้นเราจะไม่โดนหลอก ถ้าเกิดคุณ day trade ก็คือแท่งเดียว คุณโดนหลอกบ่อยแน่นอนนะครับ เล่นตามรอบโมเมนตัมก็ช้าไป นะครับ ช้าไปสำหรับ time frame day โอ้ยกว่าจะขึ้นมาแต่ละรอบใช่ไหมเอ่อย่อซื้อย่อซื้อเนี่ยปีหนึ่งมีหนนึง <laughs> นะครับ ย่อซื้อย่อซื้อเนี่ย แล้วก็จะมีอีกแบบฮะเก็บกำไรในระยะสั้นนะครับเอ่อตัวนี้ผมสับมันผมจำไม่ได้ละนะ ก็คือเล่น สิบห้า นาทีนั่นแหละ นะครับ เล่น สิบห้า นาทีหรือแบบ เล่นตามข่าวอ่ะ ข่าวมาฉันซื้อข่าวหมดฉันขายอย่างนั้นน่ะนะครับ ก็จะมี หก รูปแบบเดี๋ยวผมส่งให้ดูทั้งหน้าเพจทั้งหน้าเฟซเลยแล้วกันนะครับ รูปแบบของการเทรดแบบนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่เอ่อเทรดอยู่ณตอนนี้นะครับ สายเทรดตามแนวโน้มแบบผมนะ ใครที่คิดว่าเอ้ยลักษณะเราคล้ายๆกันนะครับหนึ่งก็คือมีทุนประมาณแสนต้นๆนะครับ หรือว่าหลักหมื่นปลายๆประมาณนี้นะครับสองไม่อยากเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะครับ ผมดูหน้าจอแค่วันละ ห้าถึงสิบ นาที สิบห้า นาทีไม่เกินครับ ในช่วงเช้าของทุกๆวัน ถ้าไม่ไลฟ์นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังดูกราฟเองอยู่เสมอนะครับ และสามครับ จะได้กำไรเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ โอกาสโดนตลาดหลอกโดนตลาดทุบไม่ค่อยมีนะครับ รูปแบบการเทรดแบบ Trend Following แบบนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะ แล้วก็แชร์เพจของเราให้เติบโตนะครับ หลังจากนี้จะมีอะไรดีๆ อีกเยอะเลยนะครับ ผมไปศึกษาเรื่องของการเทรดทองมาเพิ่ม เทรดเอ่อเหรียญคริปโตนะครับ ทั้งเหรียญใหญ่ทั้งเหรียญเล็ก แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆนะครับที่มีปรากฏอยู่ใน Trading View ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นยูโรก็ดี จะเป็นเทรดในตลาดหุ้นก็ดีเนี่ย แค่เราต้องมี Exchange มารองรับ เท่านี้เราก็เป็นเทรดเดอร์ได้ทุกตลาดแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคริปโตจะล่มหรือจะเติบโตอย่างไรแบบไหนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ